ผมไปแล้วกระแปลงเป้ยผมไปแล้วกระแปลงมันคืออีหยังเ,เออตุ๊กตาเขา้าใจบ่ตุ๊กตาเฮ็ดจังซี่นะเป้ยผมไปแล้วกระแปลงเป้ยไปแล้วกระแปลงแปลงอยู่ซี่นะมันบ่แม่นแนวเจ้าสิบ่บม,มั่นใจยามนี้ไทยเอวี่จะต้องมั่นใจตัวตอนไทยแท้บ่ได้มีเวลาเจสี่ไดนคัดแเ,เอาไมค์คัดแเ,เอาไมค์ยูซไดนนี่คือซ้อมจริงจังก,กับเอ้ยเนาอมืออย่าหลายพดอดเออเอาให้พอดีอมีสเสน่ห์ร้องยางเบิ่งกยางก้าวยาวๆาวให้ได้เบิร์ก ไออย่างเดิมประจว่าบัดจ้างย้อมยางยาง No one can call ต okay. e nh ุ๊กตากระบอยอมยางคือที่ไอ้บอกตุ๊กตายางธรรมดาธรรมดาเคยบอกว่าให้เฮ็ดยางขนาดตุ๊กตาก็โอเคกับก็ต้องฟังเอื้อยขนาดเจ้าบอกเขาสะได้ตามใจตัวเองขนาดเออกระทายเองไอ้ใส่ซ่อมอยู่นี่แหละ